สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ทั้งเพจและก็ TikTok นะคะอ่ะครูนอร่านะคะไลฟ์พร้อมกันแล้วนะคะ วันนี้ครูนอร่าก็จะมาแบบใส่แว่นนะคะ <laughs> เอาแบบใส่แว่นนะคะเพราะครูนอร่าเจ็บตานะคะ เจ็บตานะคะ ยายไม่เจ็บนะคะแต่ตาเจ็บ <laughs> เอาแบบมือเอาเล่นมุกแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูนอร่านะคะ กดแชร์ก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะมาให้3สิ่งเจ๋งๆแก่เพื่อนๆนะ เพื่อนๆใน TikTok นะคะ ถ้าหากว่าใครแบบว่าไม่อยากพลาดสาระดีๆนะ เกี่ยวกับการทำออนไลน์นะครูนอร่าเนี่ยไลฟ์แล้วก็บันทึกแบบ rerun เอาไว้นะ ไปติดตามได้ที่เพจโอเคไหมนะคะ ติดตามได้ที่เพจนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าอยากจะดูทาง TikTok ไปก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา โอเคไหมคะ <laughs> เดี๋ยวครูนอร่ากดแชร์ไลฟ์ก่อนนะคะ ก็แชร์ไลฟ์ก่อนนะจ๊ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย เสียงชัดไหมคะ ทาง TikTok ได้ยินครูนอร่าชัดไหมคะ ฮัลโหล <laughs> test กันแบบนี้เลย เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วเนี่ยครูนอร่าเนี่ยทำเป็นธรรมชาติที่สุดเลย อันนี้ใส่แว่นนะจ๊ะนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะใครคิดถึง ครูนอร่าที่ใส่แว่นนะคะ ก็ดูไลฟ์นี้นะ <laughs> เมื่อก่อนนะตอนครูนอร่าไลฟ์แรกๆครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ไลฟ์ในเพจคือใส่แว่นแบบนี้ แล้วก็หน้ากลมๆ <laughs> หน้ากลมๆเลยนะคะ แล้วก็หน้ามืดหน้าดำนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปละแต่ก็ได้โอกาสมาใส่แว่นอีกครั้ง <laughs> เดี๋ยวครูนอร่านะคะ กดแชร์ไลฟ์ก่อนนะจ๊ะ ทาง TikTok ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะจ๊ะ โอเคปะ <laughs> แชร์ก่อน ขออีก3แชร์แล้วเดี๋ยวครูนอร่าเริ่มสอน โอเคไหม ขออีก3แชร์1แชร์ผ่านไปนะจ๊ะ1แชร์ผ่านไปนะคะลุ้นกันใหญ่ใช่ไหมอยากให้ครูนอร่าแชร์ให้เสร็จเร็วๆใช่ปะ <laughs> นะ กลุ่มที่2กลุ่มที่2ที่ครูนอร่าจะแชร์ กลุ่มที่2นะคะ ต่อไปกลุ่มที่3นะคะ เดี๋ยวครบกลุ่มที่3แล้วเดี๋ยวครูนอร่าเริ่มสอนเลยนะ เสียงชัดใช่ไหมเนี่ยนี่ยังไม่ได้เช็คเสียงเลยเนี่ย ครูนอร่ายังไม่ได้เช็คเสียงเลย โอเค เรียบร้อยละ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวครูนอร่าดูสิ เสียงชัดใช่ไหมเสียงชัดใช่ไหมคะทาง TikTok ช่วยครูนอร่าเช็คหน่อยนะคะ ครูนอร่าเคยไลฟ์สอนครั้งหนึ่งแล้วคือ ไม่มีเสียง <laughs> ไม่มีเสียงเสียงเบามากนะคะ ครูนอร่าเลยต้องเช็คภาพเช็คเสียงนะก่อนไลฟ์ตลอดเลยนะคะ สวัสดีครูแอมนะคะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาแบบลุกแว่นนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูนอร่าเช็ค ฟังเสียงก่อนนิดนึง นี่ได้ยินเสียงชัดปะ ได้ยินเสียงเบามากนะคะโอเคนะคะเสียงชัดนะคะครูนอร่าไปเลย ปิดเพลงจ้านะคะเราจะสอนเร็วนะคะมาเร็วไปเร็วนะคะครูนอร่าแบบชอบสอนเร็วๆแล้วก็ไปเร็วๆนะคะสวัสดีค่ะนะคะครูแอมทักทายนะคะ ดีใจนะคะวันนี้ได้มาเจอครูแอมนะคะครูแอมเป็นไงคะครูนอร่าวันนี้ใส่แว่น <laughs> ไลฟ์แรกที่คือใส่แว่นแบบนี้เลยนะคะไลฟ์แรกนะคะวันนี้มาแบบเหมือนค่อนข้างคล้ายๆกับไลฟ์แรกนะคะนะคะอ่ะไปเลยนะคะเริ่มสอนกันเลยนะคะวันนี้ ถ้าคุณอยากจะขายดีใน TikTok เนี่ยคุณจะต้องมี3สิ่งนี้ ฟังเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะคุณนอร่าเขียนก่อนนะคะ จะเขียนภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ต้องเขียนกลับหัวด้วย <laughs> นะคะสิ่งแรกนะที่คุณจะต้องมีที่คุณจะต้องรู้นั่นก็คือ people buy you ค่ะ People buy you หมายความว่าอะไร หมายความว่าคนไม่ได้ซื้อของค่ะแต่คนซื้อคุณ ติ๊ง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 นะคะ ทำยังไงให้คนซื้อคุณได้นะคะนั่นคือ คนต้องจำหน้า บวกชื่อ แล้วก็บวกด้วยธุรกิจที่คุณทำ get ไหมคะใคร get พิมพ์ get ให้ครูนอร่าดีค่ะวันนี้คือแจก สูตรลัดให้เลยนะคะสูตรลัดให้เลยนะคะใช่แล้วนะคะคุณอะไรเอ่ยนะคะคุณอาร์ตี้บอกนะคะใช่แล้ว People buy you คนนะคะเขา จะซื้อทุกอย่างจากคุณ ถ้าเขารักคุณแล้ว ถ้าเขาชอบคุณแล้ว มีอะไร อยากซื้อจังเลยนะคะยกตัวอย่างนะอย่างยกตัวอย่างแบบประกันนะคะสายงานประกันเพราะครูนอร่าเนี่ยก็คือสายงานประกันชีวิตนะคะ ทำไมนะคะ ผู้บริหารต่างๆนะคะหรือว่า หัวหน้าหน่วยนะคะ อยากจะได้ทีมงานที่ มีฐานตลาดอยู่แล้ว ทำไมอยากได้คนที่แบบมีฐานตลาดอยู่แล้ว เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าคนที่มีฐานตลาดอยู่แล้วนั่นคือ เรียกว่าตลาดอ่ะซื้อคนคนนี้ไว้แล้วดังนั้นถ้าหากคนคนนี้ได้ขายอะไร คนคนนี้ก็จะขายได้ แต่คุณไม่ต้องกลัวถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีฐานตลาดเลย คุณสร้างได้ คือยุคนี้มันโคตรเจ๋งนะคะอายกถึงพูดถึงสมัยก่อนนะสมัยก่อนนั่นคือ เวลาคุณอยากจะขายอะไรหรือว่าคุณจะเป็นเซลแมนหรือคุณอยากจะเป็นตัวแทนประกันชีวิตขายของใช่ไหมยิ่งคุณมีฐานตลาดดียิ่งดีนะแต่คนที่แบบไม่มีฐานตลาดเลยนะคะไม่มีกลุ่มลูกค้าที่แบบว่าดีๆเลยไม่มีเลยนะคะครูนอร่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีฐานตลาดเลยนะบางคนอาจจะคิดว่าครูนอร่าแบบว่ามีฐานตลาดนะคะเป็นพยาบาลทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแต่ครูนอร่าลาออกมาแล้วไงนะคะลาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเรียกว่า connection นี่คือนะคะหายไปหมดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คุณสามารถสร้างฐานตลาดลูกค้าได้ตัวคุณเองและมันง่ายและมันเร็วมากคุณไม่ต้องรอให้คุณมีเพื่อนเยอะ คุณใช้ TikTok นี่แหละในการสร้างฐานตลาดนะคะและการสร้างฐานตลาดของคุณ หมายความว่าคุณจะต้องดังนะคะดังคือจำชื่อบวกจำหน้า และบวกธุรกิจของคุณได้นะคะอายกตัวอย่างนะคะใครรู้จักบังฮาซานบ้างนะคะใครรู้จักบังฮาซานบ้างคิดถึงอาหารทะเลคิดถึงใครบังฮาซานใช่ปะนะคะเวลาเขาไลฟ์ขายนะเฮ้ยถ้าอาหารทะเลที่ดีมันต้องบังฮาซานอะคิดถึงเครื่องสำอางคิดถึงใคร คิดถึงใครอ่ะ พิมพ์รีพายใช่ปะ นะคะดังนั้นเห็นไหม คุณต้องทำให้คนเขาจำชื่อ กับหน้าและก็ธุรกิจของคุณได้ ดังนั้นนั่นถึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคุณต้องเอาหน้าออกกล้อง นะคะบางคนนะทำช่อง TikTok โดยที่ไม่ได้เอาหน้าตัวเองออกกล้องนะคะดังนั้นหมายความว่าถ้าหากคุณมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นแต่ผู้ติดตามที่เขาติดตามช่องคุณเขาไม่ได้ติดตามเพราะว่าเป็นหน้าคุณ ไม่ได้ติดตามเพราะว่าเป็นคุณนะคะดังนั้นคนที่ยังไม่ได้เอาหน้าออกกล้องนะคะรีบเอาหน้าออกกล้องซะนะคะรีบเอาหน้าออกกล้องซะนะคะทำคลิปของตัวเองนะคะทำคลิปที่เป็นแนวทางที่ชัดเจนเพราะครูนอร่าบอกแล้วว่าความดังก็คือคนจำชื่อจำหน้าและจำธุรกิจของคุณได้ดังนั้นถ้าหากคุณนะคะไม่ได้ออกมาให้ความรู้ทางด้านธุรกิจของคุณเลยนะคะ คนจะรู้ไหมว่าคุณทำธุรกิจอะไร ใช่ปะ นะคะดังนั้นนะไม่ว่าคุณจะเป็น พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ตามนะคะคือครูนอร่าเนี่ยสอนการทำออนไลน์ให้ตัวแทนประกันชีวิตนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าครูนอร่าจะสอนนะคะให้ผู้คนนะคะเข้ามาสู่โลกออนไลน์ไม่ได้นะคะว่าตอนนี้เพจของครูนอร่ามีคนตามเยอะมากนะคะเพิ่มขึ้นเร็วมากนะคะแล้วก็ในช่องของ TikTok ของครูนอร่าก็เติบโตขึ้นเร็วมากดังนั้นไม่ใช่แค่ตัวแทนประกันชีวิตละตอนนี้คือขยายไปในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วนะคะดังนั้น ถ้าคุณนะคะอยากจะขายดีบน TikTok คุณต้องทำการตลาดตัวเองให้ดีและการตลาดที่ดีที่สุดนั้นคือ การสอน การตลาดที่ดีที่สุดนั้นคือการสอนนะคะไม่ใช่การโพสต์ว่าโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ1แถม1นะคะโอ้โหลดแรงลดแลกแจกแถมนะคะ ลดล้างสต็อกนะคะไม่ใช่นะคะเพราะว่าอะไรเพราะครูนอร่าบอกแล้วว่า people buy you คนซื้อคุณนะคะยกตัวอย่างอย่างครูนอร่านะมีตัวแทนนะคะที่เป็นทีมงานนะคะ เป็นทีมงานนะคะทีมงานขายประกันชีวิตด้วยกันเนาะ รู้ไหมว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีมากนะคะทีมงานครูจิตใจดีมากแล้วคุณรู้ไหมว่าคนที่รู้จักทีมงานของครูนอร่าคนเนี้ย แต่ละคนบางคนที่ไม่ชอบประกันเลย ไม่ชอบเลย ถึงกับเกลียดด้วยซ้ำ แต่เขาซื้อ เพราะว่าเป็น ทีมงานของครูนอร่าคนนี้ เขาซื้ออะไรเขาซื้อทีมงานของครูนะคะเขาซื้อคนคนนี้นะคะครูนอร่าขออนุญาตอ้างยกชื่อพี่ดาเลยแล้วกันนะคะเขาซื้อเพราะเป็นพี่ดา เขาซื้อประกันเพราะเป็นพี่ดาต่อให้เขาจะไม่ชอบประกันยังไงแต่เขาก็อยากจะซื้อเพราะเขารักพี่ดาเขาชอบพี่ดา นะคะดังนั้นถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้ยังไม่มีฐานตลาดเลยอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนที่เขามีประวัติมาดีนะคะคือมีฐานแฟนดีนะคะมีคนรู้จักเยอะมี connection เยอะน่าจะขายได้ดีแต่ถ้าหากว่าคุณไม่มีคุณสามารถสร้างได้ใน TikTok นะคะและการสร้างของคุณนั่นคือคุณต้องเอาหน้าคุณออกกล้องนะคะ พูดชื่อของคุณบ่อยๆเหมือนที่ครูนอร่าเรียกชื่อตัวเองบ่อยๆว่าชื่อครูนอร่านะคะนะคะครูนอร่าอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็จะจำได้ว่าครูเนี่ยหน้าแบบเนี้ยชื่อครูนอร่าและครูนอร่าก็ให้ความรู้เกี่ยวกับประกันนะคะในช่องของครูก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับประกันหมดเลยนะคะดังนั้นคุณทำได้นะคุณสามารถสร้างฐานลูกค้าของคุณเองได้และถ้าเมื่อไหร่นะคะคุณนะคะขายตัวตนของคุณเองได้ ยังไงคุณก็ขายได้แล้วคุณจะขายอะไรคุณก็ขายได้ไม่ใช่แค่ประกันไม่ใช่แค่สินค้าตัวใดตัวหนึ่งแต่คุณจะขายได้ทุกอย่าง ครูนอร่าเนี่ยเจอมาเองกับตัวละคือมันขายได้ทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะมีอะไรขายได้หมดนะดังนั้นคุณนะคะ อย่าท้อแท้เด็ดขาดนะคะห้ามท้อแท้นะคะและเนี่ยคือวิธีทางที่เร็วที่สุดและใช้ทุนต่ำที่สุดนั่นคือการทำ TikTok เอาหน้าคุณออกกล้องซะสอนซะนะคะและไปในข้อที่2นะคะครูนอร่าบอกแล้วว่าครูนอร่าจะสอนเร็วๆนะคะข้อที่2นะคะนั่นก็คือนะคะ ขอครูนอร่าเขียนก่อนนะ ข้อที่2นะคะนั่นก็คือ คุณจะต้องมีฐานแฟนที่แท้จริง คุณจะต้องมีฐานแฟนที่แท้จริงหมายความว่าอะไร หลายๆคนนะคะทำช่อง TikTok แล้วอยากให้โตเร็วใช่ไหมอยากให้โตเร็วคุณใช้เทคนิคว่า ติดตามมาติดตามกลับ ติดตามมาติดตามกลับนะคะไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะคุณจะไม่ได้ฐานแฟนที่แท้จริงคุณน่าจะบอกว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ ทักทายก่อนนอนครับนะคะสวัสดีค่ะคุณนุการนะคะนุการนะเอ่ยใช่ไหมเอ่ย <laughs> นะคะสวัสดีค่ะนะคะ การติดตามมาติดตามกลับนั่นหมายความว่า คนติดตามเพื่อที่จะได้คนตามแต่เขาไม่ได้ตามเพราะว่าเป็นตัวคุณ เก็ตไหม พูดอีกทีนะ การแลกฟอร์กัน นะคะติดตามมาติดตามกลับ คนได้จำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแต่เขาแค่หวังว่าจะได้คนมาติดตามเพิ่มไม่ได้มาติดตามเพราะว่าเป็นตัวคุณเพราะว่าเป็นเนื้อหาสาระของคุณ และการที่มีการแลกฟอร์กันใน TikTok เนี่ยต่อให้คุณจะติดตามมาติดตามกลับเต็มที่ได้แค่ 10,000 คน หลังจากนั้นคุณกำลังจะทำถ้าคุณทำแบบนี้นั่นคือคุณกำลังจะทำลายฐานแฟนของคุณหรือทำลายคนที่เขามาติดตามมามีน้ำใจติดตามให้คุณแล้วเพราะคุณจะต้อง <laughs> ถ้าคุณอยากจะได้คนเพิ่มขึ้นคุณต้องไปลบคนออกอีกนะคะคุณก็ต้องไปลบคนออกอีกนะคะดังนั้นอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้นะคะ หลายๆคนใช้เทคนิคนี้นะคะครูนอร่าเนี่ยไม่ใช้เทคนิคนี้เลยนะเพราะครูนอร่ารู้แล้วว่าแบบนี้มันไม่ได้ยั่งยืนและคนที่ติดตามเขาไม่ได้ติดตามเพราะว่าเขาจะได้ประโยชน์จากเรา ประโยชน์ในด้านความรู้นะคะประโยชน์ในด้านในสิ่งที่เราจะให้ความรู้กับเขานะคะดังนั้นคุณอย่าทำเทคนิคนี้เด็ดขาดติดตามมาติดตามกลับนะคะครูนอร่าเนี่ยติดตามอยู่แค่100 กว่าคนนะคะแต่ตอนนี้ผู้ติดตามครูนอร่าเนี่ย10,000 กว่าคนแล้ว10,000 กว่าคนแล้วนะคะนั้นครูนอร่าจะบอกว่านะคะคนที่เข้ามาทำ TikTok นะ ถ้าทำแบบนี้คุณจะไม่ได้ฐานแฟนที่แท้จริง และถ้าคุณไม่ได้ฐานแฟนที่แท้จริง เขาไม่ได้ชอบคลิปของคุณจริงๆ เขาไม่ได้ชอบตัวตนของคุณจริงๆ เวลาคลิปคุณเด้งขึ้นไปที่หน้า for you ของเขาใช่ไหม เขาก็จะปัดทิ้ง ดังนั้นคุณก็จะเสีย หมายถึงว่ามีคนติดตามแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยอะไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจในคอนเทนต์ของคุณ แต่ถ้าหากคุณทำคอนเทนต์นะคะ ที่มันเป็นประโยชน์ต่อฐานแฟนของคุณต่อลูกค้าของคุณจริง เขามาติดตาม เพราะว่าเขารู้ว่าช่องของคุณให้อะไร คนคนนั้นเวลาเขามาติดตามใช่ไหม เขาสนใจเนื้อหาของคุณแล้วนี่ ต่อไปเวลาคุณลงคลิปอะไรอ่ะเขาก็อยากจะดู เพราะว่าเขามาติดตาม เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่มันตอบโจทย์เขา ยกตัวอย่างสมมติ อย่างครูนอร่าเนี่ยทำเพจทำคลิปนะคะในช่องของ TikTok ของครูนอร่าเป็นเกี่ยวกับเนื้อหากับประกันใช่ไหมคนที่มาติดตามครูนั่นคือมาติดตามเพราะว่าจะได้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับประกันจากครูนะคะ เวลาครูนอร่าลงคลิปไปอ่ะมันก็จะมียอดวิวเพิ่มขึ้นนะคะมันก็จะมียอดวิวเพิ่มขึ้น คนที่มากดถูกใจก็จะเป็นคนที่เขาติดตามเรานั่นแหละมากดถูกใจใช่ไหมแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่มีผู้ติดตามเลยจะไม่ได้นะ เพราะ TikTok เขาส่งคลิปให้คนที่ไม่รู้จักได้ดูด้วย มันแตกต่างกับช่องเพจกับช่องอื่นๆเลยนะคะ ดังนั้นนี่คือโอกาสที่คุณจะทำการตลาดที่คุณจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้เร็วที่สุด แล้วก็ไวที่สุด แล้วก็มากกว่า ครูนอร่าจะบอกเสมอเลยว่าใน TikTok เนี่ยมันเร็วกว่า TikTok เป็น 10 เท่านะคะเป็น 10 เท่านะคะ ครูนอร่าขออนุญาตปฏิเสธนะจ๊ะนะคะนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณต้องสร้างฐานแฟนที่แท้จริง ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำไปนะคะ บางคนทำอยู่แค่เดือนหนึ่ง2 เดือนใจร้อนนะใจร้อนนะคะ ขอใช้เทคนิคนี้เลยนะคะพอใช้เทคนิคนี้ปุ๊บนะคะ มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละแบบที่ครูนอร่าบอก นะคะดังนั้นอย่าทำอย่าทำเลยนะคะ แล้วครูนอร่าก็เจอนะแบบบางคนที่แบบอาจตามมาตามกลับเขาได้โตจริง แต่หลังจากนั้นเขาก็จะหายไปนะดังนั้นคุณอย่าทำแบบนี้นะคะ อย่าทำแบบนี้ เพราะคนจะซื้อคุณ ต้องเป็นฐานแฟนที่แท้จริง ครูนอร่าบอกแล้วว่า people buy you คนซื้อคุณ คุณต้องได้ฐานแฟนที่แท้จริง คนที่เขารักคุณ คนที่เขาชอบคุณจริง ๆ มาติดตามคุณ มาเป็นฐานแฟนให้คุณ คุณถึงจะขายได้ดีไงนะคะ เข้าใจไหมเนี่ย get ไหมเนี่ยนะคะ <laughs> get ไหมนะคะนะคะ อันนี้คือข้อที่ 2 ที่ครูนอร่าให้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เนี่ย คือโคตรเจ๋งใครอยากรู้นะคะ พิมพ์อยากรู้ให้ครูนอร่าทีนะ ใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้ให้ครูนอร่าที ข้อที่3เนี่ย คือโคตรเจ๋ง หลายๆคนนะตะบี้ตะบันทำจนแบบเริ่มเครียดละ มันเลยไม่โตไง นะดังนั้นครูนอร่านะจะบอกเทคนิคข้อที่3นี้ให้จะไม่เขียนนะ <laughs> เทคนิคข้อที่3ที่ครูนอร่าจะให้คุณนั่นก็คือ คุณต้องทำด้วยความ ดู กฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติ ของทุกๆอย่างเนี่ยจะเติบโตได้เนี่ย มันจำเป็นต้องมี3สิ่งนี้นั่นคือคุณต้องมีความสุขสนุกเติบโต ถ้าคุณทำช่องของคุณด้วยความรู้สึกเครียดละ ไม่โตแน่นอนเพราะคุณไม่มีความสุขกับมัน ดังนั้นนะคะ enjoy now ค่ะ นะคุณต้องมีความสุขตอนนี้เลยความสุขตอนนี้คือโคตรสำคัญที่สุด ความสุขตอนนี้คือโคตรสำคัญที่สุดความสุขตอนนี้คือของขวัญของคุณ ทำไมภาษาอังกฤษเขียน คำว่าปัจจุบันว่า present present แปลความหมายนั้นก็คือของขวัญใช่ป่ะ เพราะปัจจุบันนะมันคือของขวัญของคุณคุณเห็นมันหรือยังนะคะคุณจงมีความสุขกับปัจจุบันคุณสมมุติถ้าคุณทำคลิป TikTok ใช่ไหมคุณทำแล้ว คุณทำด้วยความมีความสุขสนุก คุณมีความสุขแล้วอะแบบนี้มันจะไม่โตได้ไงมันโตอยู่แล้ว และการที่คุณมีความสุขนะนั่นคือคลื่นพลังงานที่สูง คลื่นพลังงานที่จะดึงดูดเงินเข้ามาเพราะเงินคือพลังงาน นะคะมีใครเคยสอนคุณไหมเนี่ยนะคะครูนอร่าบอกเลยนะคะ เงินคือพลังงาน และพลังงานที่ดีจะดึงดูดให้เงินเข้ามาหาคุณ พลังงานที่ดีนั่นคือคุณต้องมีความสุขตอนนี้นะคะถ้าคุณทำช่อง TikTok ของคุณด้วยความเครียดเมื่อไหร่ฉันจะได้สักทีนะโอ้ฉันทำมานานแล้วนะเงินก็ไม่เข้านะลูกค้าก็ไม่มีนะยิ่งทำยิ่งเครียดยิ่งทำยิ่งแบบว่า ถามแต่ค่ะถามตั้งคำถามแต่ว่าเมื่อไหร่นะฉันจะได้เงินเมื่อไหร่ฉันจะขายประกันได้เมื่อไหร่จะเงินเข้ามาจาก ทางออนไลน์สักทีคุณตั้งแต่คำถามเนี่ยถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ คุณก็จะไม่ได้แล้วคุณคือคำถามนี้หมายความว่าไงคุณไม่มีความสุขกับปัจจุบัน นะคะดังนั้นสิ่งสำคัญน่ะที่มันจะทำให้คุณน่ะ มีรายได้จากทาง TikTok หรือทางออนไลน์ไม่ว่าจะช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ตาม เงินจะเข้ามาเมื่อคุณมีความสุข จริงๆแล้วแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่แบบว่า เรียกว่าโคตรตอบสนองนะโคตรเป็นแบบอะไรที่แบบที่สุดแล้วที่เขาออกแบบมาให้คุณได้เติบโต เพราะอะไรเพราะทำแล้วมันมีความสุขทำแล้วมันมีความสนุกและมันเติบโตได้ง่ายด้วย เติบโตได้ง่ายด้วยยกตัวอย่างตอนสมัยที่นะคะครูนอร่านะคะ ทำเพจใหม่ๆนะจะต้องมาอัดคลิปทำคลิปนะคือครูนอร่ารู้สึกว่า มันยุ่งยากมากเลย <laughs> แล้วมันก็ใช้เวลานานมากเลยนะคะครูนอร่าจะต้องทุ่มเทเวลาแล้วคุณเข้าใจว่ามือใหม่อะ มือใหม่ในการพูดแต่ละทีมันก็พูดตะกุกตะกักนะพูดเดี๋ยวต้อง นะคะบางทีก็พูดไปแล้วเอ๊ะอะไรต่อนะคะมันจะ ค่อนข้างยุ่งยากมากเลยนะในการที่ใครคนคนหนึ่งอ่ะจะเข้ามาทำ คลิป มาเข้ามาสู่โลกออนไลน์ แต่ TikTok เนี่ยเขาออกแบบมาให้แบบง่ายที่สุดแล้วคุณอัดคลิปคุณก็สวยนะคะคุณไม่ต้องแต่งหน้าเยอะคุณก็สวยนะคะวันนี้ครูนอร่าแบบว่าเขียนคิ้วอย่างเดียวนะคะแล้วก็ทาปากไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากมายเนี่ยใช้เอฟเฟกต์ได้เลยใช่ไหม คือ TikTok ออกแบบมาให้ทำได้เร็วทำได้สวยทำแล้วก็มีความสุขไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยที่เขาทำให้แบบบางทีเอฟเฟกต์วิ่งอะไรเงี้ยมันดูแล้วโอ้มันน่ารัก <laughs> แค่เห็นแล้วก็เอาหน้าเราไปใส่แล้วก็มีความสุขแล้วใช่ไหมแล้วเมื่อไหร่ที่คุณทำด้วยความสุขอ่ะมันจะไม่โตได้ไงเงินจะไม่เข้าได้ไงแล้วเวลาคุณคลุกอยู่กับความสุขอย่างเงี้ยมันคือคลื่นพลังงานดีๆที่มันจะดึงดูดเงินเข้ามาหาคุณ get ไหมเนี่ย นะคะดังนั้นนะคะดังนั้นใครทำ TikTok ด้วยความไม่มีความสุขอยู่นะคะรีบหาความสุขของตัวเองได้แล้วมองให้เห็นได้แล้วว่าหน้าจอเราเนี่ยณตอนนี้มันโคตรมีความสุขเลยเสกความสุขนั้นเข้าไปเรื่อยๆนะคะมีความสุขเรื่อยๆเพราะว่าคลื่นพลังงานเดียวกันก็จะดึงดูดนะดึงดูดพลังงานเดียวกันเข้ามาหาคุณคนที่มีความสุขคนที่มีเงินเยอะๆนะคะเงินก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะดังนั้นนี่คือโคตรเจ๋งที่ครูนอร่าเอามาให้คุณ บางคนนะตะบี้ตะบันทำ ฉันจะต้องโฆษณานี้จะออกแบบอันนี้อันนี้นะฉันจะคิดอันโน้นอันนี้นะคะโอ้แบบคิดเยอะนะคะคิดเยอะคิดมากต้อง perfect ต้องอันโน้นอันนี้ใช้กลยุทธ์อะไรดีปิดการขายยังไง เรียนหมดทุกอย่าง แต่ลืมเรียนทางด้านความสุขของตัวเอง นะคะดังนั้นนะคะถ้าตอนนี้คุณทำ TikTok แล้วคุณมีความสุขนี่คือเยี่ยมแล้วแต่ถ้าคุณทำแล้วไม่มีความสุขกลับไป สงบนิดหนึ่งนะคะไปทบทวนว่าจริงๆแล้วฉันมีความสุขในการที่ฉันได้มาสอนอะไรหรือฉันมีความสุขกับการที่ฉันได้พูดเกี่ยวกับอะไรนะคะ ลองคิดดูว่ามัน เป็นสิ่งไหนนะคะแต่ถ้าเอาแบบง่ายๆถ้าคุณยังไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยแค่คุณได้ใช้แอป TikTok ในการอัดคลิปหรือใส่เพลงที่คุณชอบนะคะใส่เอฟเฟกต์หรือทำให้คุณสวยขึ้นคุณก็มีความสุขได้แล้ว นะคะโอเคไหมนะคะวันนี้นะครูนอร่าก็ให้3ข้อนะคะ3ข้อนะที่จะทำให้คุณสร้างรายได้จาก TikTok ได้นะมันจะต้องมี3สิ่งนี้สิ่งแรกนั่นก็คือ คุณจะต้องขายตัวตนของคุณให้ได้ก่อนเพราะว่าคนซื้อคุณ คนไม่ได้ซื้อสินค้า คุณต้องทำตัวเองให้ดังก่อน การดังคือจำชื่อจำหน้าและธุรกิจของคุณได้ เนี่ยเรียกว่าดัง ไม่จำเป็นต้องดังทั่วประเทศนะโอเคไหมนะคะอย่างที่สองนะคะนั่นก็คือ คุณต้องมีฐานแฟนตัวจริงดังนั้นห้ามแลกฟอลกัน คือมันไม่ได้เป็นกฎข้อห้ามของ TikTok แต่คุณแลกฟอลคุณจะไม่ได้ฐานแฟนที่แท้จริง นะคะฐานแฟนที่แท้จริงนี่แหละที่เขาจะจ่ายให้คุณนะคะดังนั้นคุณต้องสร้างฐานแฟนที่แท้จริงนะคะเพิ่มคนติดตามที่เขาชอบคุณจริงๆนะทำเนื้อหาของคุณให้มันชัดเจนในช่องของคุณนะคะและอย่างที่3อย่างสุดท้ายนั่นคือคุณต้องมีความสุขตอนนี้ พอคุณมีความสุขตอนนี้ เดี๋ยวเงินก็มา โอเคไหมนะคะครูนอร่าอยากให้คุณเจอครูนอร่าแล้วคุณได้อะไรกลับไปใช้นะคะครูนอร่าไม่สอนคุณแค่เทคนิค แต่ครูจะสอนให้คุณ ได้มีความสุขด้วยในการทำและเรื่องความสุขเนี่ยมันสำคัญมากๆนะคะตอนครูนอร่าลงคอร์สเรียนกับอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะอาจารย์จะบอกเสมอเลยว่าความสุขนำความสำเร็จทะยาน คุณต้องใช้ความสุขของคุณนำทางเสมอ สิ่งไหนที่คุณทำแล้วไม่ใช่คุณทำแล้วไม่มีความสุขนั่นไม่ใช่ทางของคุณ นั่นไม่ใช่ทางของคุณนะคะหาสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข TikTok สนับสนุนให้คุณมีความสุข และคุณเอาความรู้นะคะหรือสิ่งที่มันอยู่ในตัวคุณอะ ที่คุณทำแล้วรู้สึกมีความสุขเอาออกมาเพิ่ม เอาออกมาแบบบวกกับความสุขที่ TikTok ให้มันจะเพิ่มพลังทวีให้กับคุณ และรายได้คุณก็จะมาเองโอเคไหมนะคะหวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้าใครเข้ามาดูไลฟ์นี้แล้วนะคะดูถึงตอนนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมกดแชร์แบ่งปันกันออกไปนะคะ ครูนอร่าอยากจะช่วยเพื่อนๆ จำนวนมาก นะคะจำนวนมากที่ยังไม่รู้เลยนะคะครูนอร่ามีหลายๆคนมาปรึกษานะคะว่าอยากจะทำเพจนู้นทำเพจนี้ขายสินค้านู้นขายสินค้านี้อยากขายนู้นขายอะไรดีนะคะ วิ่งวุ่นข้างนอกไปหมด ไม่มีความสุข นะครูนอร่าจะบอกให้กลับเข้ามาสู่ตัวเองกลับเข้ามามองดูว่าเฮ้ยฉันทำอะไรแล้วฉันมีความสุข เพราะเวลาคุณได้อยู่กับความสุขคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณทำงาน และคุณจะทำมันได้โดยที่คุณไม่มีวันท้อ เรื่องนี้คือสำคัญนะคะในการทำออนไลน์นะคะ ดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆนะคะเห็นว่าไลฟ์นี้มันจะช่วยผู้คนได้อีกมาก อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันกันออกไปนะคะ การกดแชร์เนี่ยคุณสามารถช่วย ใครอีกหลายๆคนได้นะครูนอร่าก็เป็นคนหนึ่งที่ ทีแรกนะเป็นคนที่แบบลบมากเลยนะไม่รู้ตัวด้วยนะว่าลบ ไม่รู้ตัวด้วยนะว่าลบ ไม่รู้นะคะจนมีคนแชร์ไลฟ์ของอาจารย์บัณฑิตมาให้ดู แล้วครูนอร่าก็เลยเข้าไปดูแล้วครูนอร่าก็เลยเฮ้ย เออว่ะมันจริงเออว่ะทำไม เออเราน่าจะทำตามเนาะ แล้วคือมันก็เปลี่ยนชีวิตครูเปลี่ยนชีวิตครอบครัวของครู อันนั้นทุกการแชร์ของครูนะมีประโยชน์ต่อใครคนใดคนหนึ่งแน่นอนและอาจจะไม่ใช่แค่คนคนเดียวอาจจะเป็นทางครอบครัวและอีกหลายๆคนนะคะและเป็นการแบ่งปันที่คุณไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะดังนั้นนะคะครูนอร่าขอขอบคุณล่วงหน้าทุกๆคนที่กดแชร์แบ่งปันไลฟ์นี้ออกไปนะคะโอเคค่ะนะคะครูนอร่าก็สอนจบแล้วนะคะสำหรับคืนนี้นะคะก็ แล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะแล้วก็บ๊ายบาย Good night ค่ะขอบคุณนะ <laughs>